สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาออกแบบ Layout กันนะคะ ค่ะสำหรับ Layout ที่ 1 วันนี้นะคะ คือรายงานยอดขายสินค้าเปรียบเทียบกันในแต่ละเดือนค่ะ ค่ะ มาตรงเมนูนะคะ เราจะเข้าไปทำงานที่ Business Intelligence ค่ะ เมนู Business Intelligence ตรงขวามือของเรานะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ Business Intelligence นะคะ มีทั้งหมด 8 ระบบค่ะ ในที่นี้เราจะทำงานที่ระบบขายค่ะ คลิกระบบขายค่ะ รายชื่อเมนูนะคะ จะขึ้นมาคือวิเคราะห์การขายค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ มาตรงตั้งแต่วันที่นะคะ จะเป็นวันที่ 01/01/2552 ค่ะ ถึง 31/12/2552 ค่ะ แล้วคลิกปุ่มโอเคค่ะ รอให้โปรแกรมดึงข้อมูลวิเคราะห์การขายสักครู่นะคะ ค่ะ สังเกตตรงแถบด้านล่างนะคะ จะมีไอคอนสีเขียวส้มขึ้นมาค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ เราก็จะได้หน้า Pivot Grid หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับการออกแบบ Layout นะคะ เราข้อมูลที่เราต้องการใช้คือ มีแค่ชื่อสินค้ากับมูลค่าก่อนแวตค่ะ วันที่เราไม่ต้องการนะคะ เราเอาเมาส์มาคลิกค้างไว้แล้วลากไปปล่อยที่ว่างค่ะ ชื่อย่อสินค้าก็เช่นกันนะคะ เมาส์คลิกค้างไว้แล้วลากไปปล่อยค่ะ ค่ะ ส่วนมูลค่าหลังหักส่วนลดเราก็ไม่ต้องการนะคะ มาตรง Drop Filter ค่ะ เอาเมาส์คลิกค้างไว้แล้วลากไปปล่อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำเป็น Layout ค่ะ มาตรง Field Customization นะคะ เราจะเลือกเดือน ขีดตัวเลข วงเล็บวันที่เอกสาร ตรงนี้นะคะ แล้วมาตรง Add to ด้านล่างค่ะ เราจะเลือกเป็น Column Area ค่ะ เสร็จแล้วก็กลับไปดับเบิลคลิกเดือนตัวเลขวันที่เอกสารค่ะ ค่ะ ยอดขายในแต่ละเดือนก็จะปรากฏเป็นแต่ละคอลัมน์นะคะ ค่ะ ต่อไปเราต้องการ Export เป็น Excel นะคะ เราก็ไปที่เมนูด้านบนค่ะ คลิกตรงปิดค่ะ Export Document ค่ะ Excel Document ค่ะ เสร็จแล้ว ชื่อเราจะเปลี่ยนเป็น 02 นะคะ แล้วกดปุ่ม Save ค่ะ โปรแกรมก็จะแจ้งว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ กดปุ่ม Yes ค่ะ เราก็จะได้หน้า Excel วิเคราะห์การขายสินค้าของบริษัทคริสตัลฟอร์มูล่าจำกัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด Close ค่ะ กดปุ่ม Cancel ค่ะ กดปุ่ม Exit ออกค่ะ ค่ะสำหรับการออกแบบ Layout ที่ 1 รายงานยอดขายสินค้าเปรียบเทียบกันในแต่ละเดือน ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ